การที่สามีด่าภริยาว่า อีดอกทอง ไปนอนร่วมประเวณีกับชายอื่นและมีชู้กับชายอื่น จนต้องไปตัดอวัยวะเพศสืบพันธุ์โดยด่าต่อหน้าคนอื่น ถือได้ว่าเป็นการหมิ่นประมาทและเหยียดหยามภริยาร้ายแรง เกินควรแก่สภาพและฐานะของภริยา อันจะพึงรับได้ กรณีมีเหตุหย่า ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 151 อนุ 2 ค อนุ 3 ภริยาฟ้องหย่าสามีได้ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 18561/2538 ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ชปท.ให้คำปรึกษาดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ ปรึกษา เท่านั้น 0892142456 0655312999 0837395555 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกด ติดตาม ขอบคุณค่ะ